วันนี้ปู่มาเตือนไอ้พวกมีอำนาจทุกๆคนนะทั้งหลายแหละที่มีอำนาจและใช้อำนาจไม่ถูกต้องเบียดเบียนคนอื่นสร้างปัญหาให้ผู้อื่นสร้างให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไอ้พวกมีอำนาจบ้าอำนาจทั้งหลายมึงฟังกูนะ มึงทำอะไรไว้ โดยที่มึงใช้อำนาจมึงเบ่งเบ่งอำนาจยักษ์ใหญ่ไฟสูงเบียดเบียนผู้อื่นรังแกผู้อื่นมึงระวังนะกรรมจะติดตัวอย่างจรวดมึงคอยดูมึงไม่หนีพ้นหรอกนะเวรกรรมนะแล้วไม่มีใครใหญ่เกินกรรมได้นะพวกมึงมีอำนาจแล้วทำให้มึงอายุยืนไหมพวกมึงอ่ะจำใส่หัวไว้ด้วยนะปู่เตือนกลับตัวกลับใจได้นะตอนนี้ไอ้พวกบ้าอำนาจทั้งหลายนะ มึงฟังปู่ให้ดีแล้วเอาไปคิดเอาไปจำเอาไปแก้ไขตัวมึงเองด้วยมีอำนาจใช้ในทางที่ถูกมันก็ดีแต่มึงใช้อำนาจในทางที่ผิดพวกมึงนะกูบอกเลยมึงทำไปมึงก็ไม่เจริญ จะเป็นบาปติดตัวพวกมึงด้วยนะปู่เตือนแล้วนะไอ้พวกมีอำนาจแล้วใช้ไม่ถูกต้องไปเบียดเบียนผู้อื่นรังแกผู้อื่นสร้างความรำคาญให้ผู้อื่นนะปู่เตือนแล้วนะไอ้พวกมีอำนาจทั้งหลายฟังให้ชัดๆนะเวรกรรมมันจะตามมึงมึงไม่ต้องกลัวหรอกนะ